ชีวิตคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นได้ ทำดีเท่าตัวเองทำได้ ไม่เบียดเบียนใครอันนี้แหละคือปัจจัยของชีวิตพี่น้องคะ เออไม่มีใครสุขสมหวังทุกประการไม่มีใครได้ทุกสิ่งแต่ชีวิตก็ยังต้องดิ้นรนไป นะเดินหน้าสู้ไป เท่าที่เราทำไหว ชีวิตไม่นิ่งนะอืมไม่หยุดอยู่กับที่ ไม่ อ่ายอมแพ้ยังไงเราก็ผ่านพ้นไปได้ไม่ว่าอุปสรรคใดๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรา วัดย้อน ตัวเราเอง ตั้งแต่ข้างหลังมาถึงวันนี้เราผ่านพ้นอะไรมาได้บ้างและ ถ้ามันเกิดขึ้นอีกครั้ง เราก็จะผ่านพ้นไปได้อยู่ดี ขอเพียงให้ทุกคนมีสติ นะตั้งสติพร้อมรับ นะพร้อมเดินหน้าพร้อมแก้ไข เนาะในปัจจัยของชีวิตของแต่ละคน ไม่มีใครสุขสมหวังทุกประการ เพราะฉะนั้นเราคือผู้โชคดีเรายังมีชีวิตครบสามสิบสองประการนะคะเออยังทำงานไหวยังสุขภาพแข็งแรงยังมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้อง มีครอบครัวนะคะถึงแม้จะทุกข์บ้างสุขบ้างอืมแต่นั่นก็คือสิ่งที่เรามีอยู่อย่าเสียเวลาหรือคิด เอาเวลาไปเรียกร้องหา อ่าสิ่งที่ขาดนะคะให้เราถอยหลังมารักษาสิ่งที่มีเนาะอ่าเพื่อที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับเราได้นานตราบนานเท่านานเท่าที่เราคนคนหนึ่งที่เกิดมาเป็นคนคนหนึ่ง ทำได้เต็มที่ในชีวิตอืมแล้วเราจะภาคภูมิใจในตัวเอง ง่ายๆนิดเดียวนะรักตัวเองเนาะให้เต็มที่ดูแลตัวเองให้เต็มที่และเราจะรู้ อ่าแบ่งอ่ารู้สติมีสติแบ่งความรักนะคะให้กับคนรอบข้างได้อย่างพอดีแล้วก็ภาคภูมิใจ อย่าคิด หวังให้ใครสบายยิ่งกว่าเรานะช่วยเหลือเขาช่วยได้แต่เพียงพอดี เห็นเขามีความสุขอืมถ้าเราได้หยิบยื่นให้โดยที่เราไม่เดือดร้อน เรายิ่งภาคภูมิใจแล้วก็มีความสุขไปด้วยกับเขานี่แหละคือปัจจัยสำคัญครอบครัวยายจ๋านะคะพี่น้องทุกๆคน เนาะทุกคนสู้ทุกคนดิ้นรนทุกคนยอมรับในสถานะและชีวิตของแต่ละคนยายจ๋าก็ไม่มีความสามารถที่จะอุ้มให้ทุกคนสบายได้แต่ทุกคนเข้าใจ เนาะ สิ่งไหนได้อืมสิ่งไหนไม่ ยายจ๋ากล้าปฏิเสธ มาจนถึงทุกวันนี้ยี่สิบสี่ปียายจ๋าก็ยังเหลือครอบครัว ที่ยัง อ่ามีไว้ รักนะคะทะเลาะ <laughs> เนาะดุ กันก็ยังเหลือครอบครัวของตัวเองรักษาในแบบธรรมชาติและความเป็นจริงที่เราไม่หลอกลวงและไม่ให้ความหวังเขามากจนเกินไป นะคะเพราะเรา นะตัวยายจ๋าเอง นะคะหวังกับใครไม่ได้อันนี้พูดจากใจและทุกคนเข้าใจเราก็ยังมีกันและกัน ในแบบ ความเป็นจริง เนาะที่ทุกคนยอมรับพี่น้องคะสุขสันต์วันปีใหม่ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคิดสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะรักใครรักได้รักให้พอดีอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนนะให้ใครให้ได้ให้ให้พอดีนะอย่าให้จนหมดกระเป๋านะฮะยิ่งผู้ให้เนาะอืมคิดเลยนะเสาหลักของครอบครัวผู้ให้ เราไม่มีโอกาสได้รับจากใครเพราะฉะนั้นอย่าลืมต้นทุนไว้รักษาตัวเองด้วยและการรักษาครอบครัวของเราไปได้ด้วยในแบบที่เรา ไม่กดดันจนเกินไปค่ะ